อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชม นี่มาอยู่กับผมครับช่องเครื่องจักรกลนะครับวันนี้มาอยู่ที่ศูนย์คูโบต้า เล่าเจริญศรีสะเกษครับ มาดูไอ้มาซื้ออะไรครับอะไรรถเกี่ยว แวะชมไอ้แมคโครก่อนรถขุดนี่ครับแปดตันครับ รถขุดขนาดแปดตันครับ สวยงามครับ นี้สามตันครับ นะครับรถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ Pro ครับ คันนี้ร้อยแปดครับ ร้อยแปดแรงม้านะครับ โอ้เจียโอ้ วันนี้ร้อยแปดของเรามาเป็นพลาสติกครับ ไล่เบาครับ พลาสติกครับ เห็นพักเที่ยงอยู่ครับเลยไม่เข้าไปครับ <laughs> อ๋อครับครับ ชมครับ เครื่องอัดฟางก็มีครับ นี่ครับ ดี ซี เก้าสิบสาม รถตัก สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับ แอล ห้าสิบ ก็มีครับ คีบ นี่ครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ครับ มาดูพี่ใหญ่ของเราครับ เก้าแปดศูนย์แปด ครับ เก้าสิบแปดแรงม้าครับ ใหญ่บึกบึนดีครับดันดินน่าจะมัน